สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้ว ครูเจจะมาเปิดเผยพิมพ์เขียวความสำเร็จ ที่จะทำให้คลินิกศัลยกรรมของคุณ ติดหน้าแรก Google ค่ะ คุณอยากให้คลินิกของคุณถูกค้นหาเจอบ่อยๆ และดึงดูดลูกค้าคุณภาพสูงใช่ไหมคะคำตอบคือการทำ SEO สายขาวตาม 3 ขั้นตอนหลักนี้ค่ะ 1. คีย์เวิร์ดตั้งใจซื้อ ต้องหา long tail keyword ที่คนพร้อมจองค้นหา เช่น รีวิวทำหน้าอกที่ไหนดี ราคา เพื่อให้เว็บไซต์คุณถูกค้นหาเจอบ่อยๆ ค่ะ 2. Local SEO และ Technical เป๊ะปัง ปรับ Google My Business ให้แน่นค่ะ ลูกค้าคลินิกศัลยกรรมใกล้ฉัน ต้องเจอคุณเป็นคนแรก และเว็บไซต์ต้องเร็ว ปลอดภัย 3. Content EEAT สูง เนื้อหาต้องมาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจริง พร้อมโชว์ before and after เพื่อให้ Google มั่นใจในความน่าเชื่อถือสูงสุด สรุปค่ะ การเริ่มต้น SEO คลินิกศัลยกรรม ต้องทำตามพิมพ์เขียวนี้อย่างสม่ำเสมอค่ะ อยากให้คลินิกของคุณติดหน้าแรก Google อย่างยั่งยืนไหมคะ อย่ารอช้าค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจเรียนคอร์สทำเว็บไซต์ SEO ขาว และรับทำเว็บไซต์คลินิกศัลยกรรมความงาม ติดต่อสอบถามและปรึกษาฟรีได้ที่ Teacher J Facebook SEO Clinic Line SIETMABAN โทร 098 469 9593 เว็บ www.teacherj.com ค่ะ